บ้านพร้อมสวนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ แปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลลานบ่านะคะอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเลดีมากๆเลยค่ะ แปลงนี้ใกล้ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์เพียง 800 เมตรนะคะ ใกล้กับท่าอากาศยานเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ติดถนนเส้นหลักเส้น 2215 ถนนเส้นนี้ บุ่งน้ำเต้าลานบ่านะคะ มาบนเนื้อที่เกือบ 3 ไร่นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นพร้อมสวนค่ะ บริเวณใกล้เคียงนะคะ มีทั้งตลาดนัด ธนาคาร เซเว่น พื้นที่นะคะ เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ มีบ่อน้ำเล็กๆไว้ทำเกษตรด้วยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวนะคะ แล้วก็จะมีสวนนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ เจ้าของก็จะปลูกพืชผักสวนครัวไว้อีกแปลงหนึ่งด้วยนะคะ โซนนี้จะปลูกข้าวโพดกับใบยาสูบนะคะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ หน้ากว้างประมาณ 35 เมตร ส่วนด้านข้างลึกลงไป 190 เมตรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลยนะคะ เจ้าของอยากขายนะคะ แปลงนี้มองเห็นวิวเขาด้วยนะคะ อากาศดีดินดีน้ำดี ทำเลดีและราคายังถูกด้วยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้นะคะ มีแนวรั้วนะคะ เป็นแนวรั้วเป็นรั้วลวดหนามนะคะ บ้านเป็นบ้านไม้2ชั้น มี3ห้องนอน 2ห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านไม้สไตล์ชนบท พร้อมเข้าอยู่ค่ะ มีบ้านเลขที่น้ำประปาไฟฟ้าครบแล้วนะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่ แต่ท่านที่ต้องการรีโนเวทก็ได้นะคะ การเดินทางนะคะ การเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ แยกจากบุ่งน้ำเต้านะคะ ถนนสระบุรีหล่มสักนะคะ เข้ามาเพียง 2.4 กิโลเมตร ใกล้ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ ใกล้ท่าอากาศยานสนามบินเพชรบูรณ์นะคะ มาจากแมคโครโลตัสโฮมโปรเพชรบูรณ์นะคะ ประมาณ 40 กิโลเมตรนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ มองเห็นวิวเขาด้วยนะคะ อากาศดีดินดีน้ำดี ราคาก็ดีด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะกำลังเป็นที่น่าจับตามองของนักท่องเที่ยวและนักลงทุนนะคะ เพราะว่าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะกำลังจะขึ้นเป็นมรดกโลกนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่นักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจและให้ความสำคัญนะคะ และที่สำคัญนะคะ สนามบินเพชรบูรณ์กำลังจะเปิดนะคะ ใกล้ๆเรานะคะ ปกติเวลาเดินทางมาเพชรบูรณ์นะคะ เราจะต้องลงที่สนามบินพิษณุโลกนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ สนามบินเพชรบูรณ์กำลังจะเปิดนะคะ ใกล้ๆเราเลยนะคะ ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์นะคะ เราอยู่ห่างจากศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์เพียง 800 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนนสระบุรีหล่มสัก 2.4 กิโลเมตรค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ เบอร์โทร 96124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ 2 ไร่ 3 งาน 52 ตารางวานะคะ ราคาขายอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ